อันนี้คือภาพ .jpg อะไรเอ่ยสวอตขึ้นคิวแล้วเนี่ย
ให้ดูอีกหนึ่งรอบแล้วกันเดี๋ยวจะเล่าเบาๆ
สวัสดีค่ะพบกับช่อง
สวัสดีค่ะ
The Cosmetics กับช่วงลองของใหม่ดีรอบนี้นะคะเราสองคนจะมาลอง
ลองของใหม่ ลากา
ใช่เป็น cushion ตัวที่เขาเพิ่งออกมาเลยนะคะ
cushion เขาบอกว่าสูตรนี้มัน glow ผิวมันจะสวยแล้วก็มี glitter วิงวิงนะคะอยู่ในตัว cushion ในนี้ด้วย
แล้วก็รอบนี้คือเขาออกมาถึง5เฉดสีทุกคนมีสีเข้มด้วยเดี๋ยวเรามาดูว่าแต่ละสีนะคะ
จะเป็นอย่างไร
และสีไหนจะเหมาะกับเราสองคนนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
เรานะคะ
เดี๋ยวเราจะวอชทุกสีของ cushion ลากลาสนะคะเข้มมาก
อันนี้ก็คือสุดๆก็คือจะสว่างมาก
อันนี้เหมาะกับคนที่แบบ
ผิวขาว
ขาวมากอันนี้ก็จะเหมาะกับคนที่ผิวแบบเข้มมาก
น้ำตาลไปเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ก็เอาจริงๆมันก็เป็นข้อดีคนที่ผิวเข้มก็จะไม่วอกแล้วก็จะได้ใช้ cushion แล้ว
ก็ขีดบนขีดล่างดิ
ฉันใช้เป็น contour ได้เลยจ้า
เบอร์00พิมขีดข้างบนให้ดูแล้วกันนะคะ
ขาวมาก Oh my god this is highlight อ่ะ
อ่ะ คน
this is contour
ใช่ contour กับไฮไลท์ เดี๋ยวน้องสีสุดท้ายจะอยู่ตรงนี้นะคะ
เธอฉันกะผิดอ่ะ00ไม่มีที่อยู่แล้ว
ก็เป็น
<laughs> ทุกคนก็อันนี้คือ00นะคะ01 02 03 04เรียงของพิมพ์ก็เรียงมาเหมือนกันของพิมพ์สีไหนตรงสุด
เบอร์ฮันนีมูน
นี่เบอร์2มา เราจะมาลงทางหน้ากันเราเช็ดก่อนนะคะ
โอ้
เฮ้ยจะบอกว่าทุกคนมันมี
ย
glitter วิงวับด้วยอ่ะพิมพ์ลงเบอร์2แทนแบบกลางหน้าแล้วเอาเบอร์3เป็นเหมือน
glitter
contour ไหม
ได้เอาดิ
แล้วเดี๋ยวพี่ลงเบอร์1กลางหน้าแล้วเอาเบอร์2เป็นเหมือน contour แต่มันจะได้แบบว่า
ได้ จะได้ไม่แบบไม่ซ้ำกันไง
ฉ่ำเวอร์ทุกคน มันติดรอยสิวได้โอเคอยู่นะ
ได้ไหม
แต่ว่าถ้าจะเพิ่มการปกปิดก็อาจจะใช้แบบเหมือน
tap เพิ่ม
tap เพิ่มแล้วก็ลงตัวคอนซีลเลอร์
ใช่ ให้ดูอีกหนึ่งรอบแล้วกันเดี๋ยวจะเล่าเบาๆ โอเคนะส่วนตัวก็
เฮ้ยของพิมพ์เล่นแสงสวยมากอะ
รู้สึกว่าผิวเล่นแสงดีนะคะดูหน้าฉ่ำๆ glow ๆนะทุกคน อันนี้คือทางที่ไม่ได้ทาอันนี้คือทางที่ทาแล้วอ่ะ จริงๆตัวนี้ไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์ก็ได้นะ
ถ้าอยากแน่นๆพี่สาวก็บอกว่าตบ ทุกคนแต่มันแบบมันไม่เจ็บนะคือมันแค่เสียงดังเฉยๆแหละ
อย่าตบแรงนะ ใช่ เนี่ย
ก็ค่อยๆ tap เอาค่ะ
จริงๆราคามันก็โอเคอยู่เนาะ
ราคาน่ารักราคาน่ารัก
หลักร้อยป่ะ 300 นิด
มันไม่ต้องคิดเยอะอะเพราะมันไม่แพงมากอะไรอย่างเงี้ย่
ๆใช่ใช
แบบลิปอะเห็นปุ๊บก็ซื้อเลยนี่วันนี้ก็ทาไอคิกมาด้วยเนี่ย
ใช่ เพราะว่าเราไม่คิดเยอะ จริงเหรอมาได้หรอ เบอร์3น้องแซน
แต่พิมพ์จะลงเป็นแบบกรอบหน้าใช่ไหม
เดี๋ยวพิมลองลงเป็นกรอบหน้าแล้วกัน
เดี๋ยวเราจะลงฮันนีมูนที่พิมพ์ลงเมื่อกี้ลงเป็นกรอบหน้าบ้าง
อ่ะเห็นปะโครงหน้าน้องมาแล้ว นี่อันนี้คือยังไม่มานะ อันนี้มาแล้ว เออ
จะบอกว่า นอกจากเขาออก cushion ตัวใหม่อะทุกคน นางมีคอนซีลเลอร์สีใหม่นะเธอ
เอ้ยเลิศ
เป็นสีเข้มอ่ะ สีเบอร์4ซึ่งเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะเอามาให้เธอใช้เป็น contour
ได้ จะเสร็จกี่โมง
แล้วก็เบอร์3นะคะ
มา อันนี้คือลงขำๆให้ละ
มา
เดี๋ยวจะลงคอนซีลเลอร์ที่มันเป็นสีเข้มทับอีกหนึ่งรอบนะคะ เมื่อกี้เดี๋ยว
อันนั้นคือเบอร์4อันนี้คือเบอร์3 นะคะ
ใช่ เดี๋ยวพี่จะขีดเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ มาให้ดู
นี่ เห็นไหมอ่ะ เฮ้ยได้อยู่
อันนี้แล้วกัน อันนี้ก็ทำให้โหนกดูสูงขึ้นมานิดนึงนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวพี่จะไล่จมูกเบา
ลูกสาวไม่เคยทำให้ผิดหวัง นางลงชัดทุกจุดที่ลงจริงๆทุกคนคือแบบเป็น feel แบบลงให้รู้ว่าลงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ลงให้รู้ว่าลงนะคะ
คอนซีลเลอร์อ่ะเขาก็จะมีตัวน้องอย่างนี้มาให้
เอาพับ
เธอจะใช้น้องคนนี้หรือชั้นนั้น
อันนี้เถอะทีเดียว
อ่ะขี้เกียจซัก
ใช่ อันนี้คือเราก็ลงทับไปเลยสำหรับใครที่แบบขี้เกียจมากๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เอาอันนี้มาใช้ได้นะ มันก็ไม่ได้หยามากทุกคนคือ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าต้องไม่ได้ออกไปเจอแดดเยอะนะ
ถ้าเจอแดดก็ต้องลง
มันจะเป็น cakey อ่ะถ้าอย่างนั้นอะใช
ลอร่าเซตเนาะแล้วก็สเปรย์
่
mist เซตผิวไป แล้วเงียบกริบ <laughs> cushion ลากลาสรุ่นนี้นะคะ Starry Majesty Glow Cushion ชื่อชัดมาก
ก็ cushion
ๆ อยู่แล้วว่าใช้แล้วผิวจะฉ่ำ
ผิว glow
glow แบบนี้ อันนี้คือเราไม่ได้ลงแป้งกันเนาะเป็นผิวที่แบบเป็น
ใช่ค่ะ
finish จากการทา cushion เลยนะคะ ก็จะเหมาะคนที่อยากได้งานแบบ glow ฉ่ำชอบ look แบบผิวสวยเล่นแสงนะคะ การปกปิดอาจจะไม่ได้แบบเยอะมากขนาดนั้นเนาะ
ถูก อาจจะไม่ได้เท่าแบบพวก matte นะทุกคน อันนี้ก็มันคือให้ความแบบธรรมชาติ real ๆอ่ะ
เป็นงานผิวเป็นแบบ feel ปกปิดปานกลางนะคะแต่ว่าถ้าอ่ยากได้ความกริบให้ลงคอนซีลเลอร์เฉพาะจุดเพราะว่านางก็มีคอนซีลเลอร์อยู่นะคะ
ใช ถูกต้องค่ะ
แล้วก็คือพอเป็นคอลเลกชันนี้นะคะ ก็คือเขาให้สีแบบถึงเฉดที่ค่อนข้างเข้มเลย เมื่อกี้เรา swatch ให้ดูแล้วเรียบร้อย
ใช่สำหรับใครที่แบบผิวแทนจริงๆแล้วแบบโอเคฉันอยากใช้ cushion ใช้บางทีมันอาจจะหายากนะสำหรับคนที่ผิวแทนจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
หา cushion ค่ะ เพราะถ้าแบรนด์เกาหลีก็
ขาวมากขาวมาก
ใช่ คือบางอันเรายังใช้ไม่ได้เลยอ่ะมันขาวมากจริง
ใช่เพราะส่วนตัวใช้ไม่ได้จริง
<laughs> ก็ขอบคุณลากลาสที่ออก สี cushion สีเข้มมาให้คนผิวเข้มสามารถใช้ได้นะคะ
ๆอืม
แต่ว่าใครที่หน้ามันอย่างเราเงี้ยผิวผสมก็คือมัน T-zone
อ่า
จะต้องเซตแป้ง
ใช
แบบถ้าใช้ชีวิตในวันปกติอะไรเงี้ยก็คือลงอย่าหนามาก
่
แล้วก็ใช้วิธีเซตแป้งแบบแป้งลอล่าแป้งคุมมันอะไรอย่างงี้นะคะ
ใช่ค่ะ
มันจะช่วยให้เราแบบเขาเรียกว่าอะไรอยู่ได้ตลอดทั้งวันมากขึ้น
ใช้ชีวิตได้สบายๆใช่
หน้าไม่หยาอะไรอย่างงี้นะคะ ก็รอบหน้ามาใครอยากให้เราทำคอนเทนต์แบบไหนอีกนะคะ อยากให้เรามาป้ายยาอะไรอีกนะคะ คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากช็อปนะคะที่ The Cosmetics มี cushion ลากลาสมี item ลากลาสแบบเยอะมาก แล้วมี item อื่นๆด้วย ทั้งออนไลน์แล้วก็หน้าร้านเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็สามารถช็อปกันได้เลยนะคะเดี๋ยวยังไงวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
เราหน้าเจอกันค่ะ <laughs>